โคตรเด็ดเกล็ดพิฆาต กากบาทหน้าเดือย ความเก่งกาจของไก่ชนดูได้จากแข้ง เกล็ดกากบาทเป็นเกล็ดพิเศษรองจากเกล็ดพิฆาต โดยเฉพาะเกล็ดกากบาทบริเวณหน้าแข้งหน้าเดือย เหนือเดือยหรือใต้เดือย ลักษณะเกล็ดกากบาทจะเป็นลักษณะรูปเครื่องหมายบวกหรือกากบาท เกิดจากเกล็ดไก่ชนตั้งแต่ 4 เกล็ดขึ้นไป มารวมกันเรียกว่าเกล็ดกากบาท 1 ชั้น ยิ่งมีกากบาทหลายหลายชั้นยิ่งส่งผลดีกับไก่ชนตัวนั้น แต่หากยิ่งมีเกล็ดกากบาททั้งสองข้าง ยิ่งถือว่าดีมาก โดยเฉพาะเกล็ดกากบาทที่มีตำแหน่งตรงกันทั้งสองข้าง และหากเกล็ดกากบาทเกิดขึ้นบริเวณเดือยทั้งสองข้าง ยิ่งจะดีที่สุด ไก่ชนที่มีเกล็ดกากบาทจะเป็นไก่ที่ใช้เดือยจัด ใช้เดือยได้ดี เป็นไก่ชนที่ตีจำแผล ตีย้ำแผล ตีให้คู่ต่อสู้กลัว หรือเรียกง่ายๆว่ามีลำหักลำโค่น อานุภาพของแผลตีร้ายแรง จนเย็บไม่ทันกันเลยทีเดียว แต่หากเราเจอไก่คู่ต่อสู้ที่มีเกล็ดกากบาทเหมือนกัน ก็ต้องดูลักษณะเกล็ดไก่ชนอย่างอื่นเสริม หากเจอไก่เกล็ดแบบนี้ที่มีกากบาทหน้าเดือย หรือกากบาทเหนือเดือยหรือใต้เดือย ให้จำไว้เลยว่าส่วนใหญ่จะใช้ตอจัด ควรจะเลี่ยงเจอไก่คู่ต่อสู้ที่มีเกล็ดในลักษณะนี้ เกล็ดชัยบาดาลหรือก้อยแตกทั้งสองข้าง ถ้ามีข้างหนึ่งก็ถือว่าดีแต่ยังไม่ดีที่สุด แต่ถ้าก้อยแตกทั้งสองข้างละพึงระวังไว้เลยว่าเป็นไก่ที่ตีแม่นโคตรโคตรหรือว่าโคตรจัดก็เลยว่าได้ครับ เป็นไก่ที่ว่า ตีแม่นตีย้ำแผลคม ให้คู่ต่อสู้กลัว ตีให้ไม่มีโอกาสได้โต้เลยครับ ไก่ก้อยแตกจะเป็นไก่ที่คมพิเศษใช้เดือยจัดครับ เกล็ดก้อยแตกหรือเกล็ดชัยบาดาลจะมีลักษณะเกล็ดแตกมากกว่า 3 เกล็ดขึ้นไป ต่อลงมาระหว่างนิ้วก้อยและนิ้วชี้ไปที่อุ้งเท้า ไก่ตัวไหนมีลักษณะแบบนี้ ก้อยแตกหรือชัยบาดาลทั้งสองข้าง พึงระวังไว้เลยว่าเป็นไก่เก่ง ทุกคนเลือกหามาเลี้ยงครับ ไก่ในลักษณะนี้ หรือว่าเราไปฟาร์มหรือว่าซุ้มดังเมื่อเราอยากไปซื้อไก่ให้ดูลักษณะที่ก้อยได้เลยครับ จากประสบการณ์ผมโดยตรงด้วยครับ ผมมีแบบนี้ 2 ตัว เก่งทั้ง 2 ตัว เป็นไก่ที่ว่าคม ตีย้ำแผล เน้นที่เดียวครับ ถ้ามี 2 อย่างในตัวเดียวกันยิ่งดี กากบาท หน้าเดือยและก้อยแตกจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ แข้งลำเทียน แข้งลำเทียนจัดเป็นแข้งมาตรฐานที่สวยงามแข้งหนึ่ง ด้านข้อเข่าจะเล็ก ด้านข้อขาจะใหญ่ ผิวเกล็ดเรียบกลมเหมือนลำเทียนตลอดทั้งแข้ง แข้งลำเทียนเป็นแข้งที่ตีได้เจ็บโดยธรรมชาติอยู่แล้ว มีลำหักลำโค่น ยิ่งมีเกล็ดพิฆาตหรือเกล็ดพิเศษตามนิ้วจะช่วยเพิ่มพิษสงให้แข้งให้มากยิ่งขึ้น จะเป็นไก่ที่มีลำหักลำโค่น ไก่แข้งลำเทียน โป้งสองโป้งสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เลย เกล็ดมังกร เกล็ดมังกร เป็นเกล็ดไก่ที่ตีได้เจ็บมาก ถ้าตกเป็นรองอยู่อาจมีประเภทตีโป้งเดียวชนะเลย เกล็ดมังกร เกล็ดจระเข้ขบฟัน เกล็ดด้านหน้าเรียงกันเป็นระเบียบสองแถว ถ้าเรียงกันสองข้างตรงตลอดถึงข้อเท้าเรียกร่องน้ำปัดตลอด เรียงสลับขบสับกันสองแถวตลอดถึงข้อเท้า จะเรียกจระเข้ขบฟัน จะเป็นไก่ที่แข้งหนัก ตีคู่ต่อสู้ได้เจ็บปวด ตีฝังแข้ง และถ้ามีเกล็ดแตกที่นิ้วจะช่วยเสริมพิษสงของแข้งคู่นี้ตามความเชื่อของคนโบราณ แข้งกำไลพันลำ หรือกำไลปัดตลอด จะเป็นเกล็ดที่คาดเฉียงทั้งแข้ง คล้ายกันกับกระบองยักษ์ ตีได้รุนแรงหนักหน่วง ไก่แข้งแบบนี้จะมีฤทธิ์พิษสงมากพอๆกับกำไลปัดตลอด จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ง่ายแบบไม่ค่อยเจ็บตัว กำไลพันลำ อีกาคาบไข่ เกิดจากพันธุกรรมที่มียีนเป็นตัวกำหนด การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เกิดจากพ่อไก่ที่มีสีเกล็ดเล็บดำล้วน บวกแม่ไก่เกล็ดที่มีเกล็ดนิ้วขาวล้วน หรือดำสลับขาว หรืออาจเกิดจากพ่อไก่ที่มีสีเกล็ดเล็บขาวล้วน หรือดำสลับขาว บวกแม่ไก่ที่มีเกล็ดนิ้วดำล้วน สายพ่อมีแคเรียเป็นพาหะ หรือแม่แคเรียเป็นพาหะ ส่วนพิษสงของแข้ง ส่วนมากเป็นไก่ตีเจ็บ ตีลึก ตีฝังแข้ง เจ็บถึงกระดูก ตีเจ็บปวดมาก และหมานเงินเดิมพัน ไก่เดือยกราม เดือยกรามหรือบางคนที่เรียกว่าเดือยกรามช้าง เดือยลักษณะนี้คล้ายกับฟันกราม เดือยจะเรียงกันประมาณ 4-5 อัน แต่เดือยชนิดนี้จะไม่ยาวและปลายไม่แหลม ไก่ที่มีเดือยประเภทนี้ มักจะมีเกล็ดพิฆาตปรากฏอยู่ที่หน้าแข้ง ที่นิ้วหรือท้องแข้ง ดังเกิดมาไม่มีเดือย แต่มีของดีคุ้มตัว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เห็นไก่ไม่มีเดือยประเภทนี้ตีหักตีชักให้เห็นอยู่เสมอ เดือยกราม ดาวล้อมเดือน หรือบางคนจะเรียกเกล็ดตีนเสือ จัดเป็นเกล็ดพิเศษ เกล็ดนี้จะรวมกันเป็นกลุ่ม จะมีเกล็ดกลางหนึ่งเกล็ด จะมีเกล็ดล้อมอีก 5-6 เกล็ด พิษสงของเกล็ดประเภทนี้ พิษสงของเกล็ดประเภทนี้จะตีคู่ต่อสู้ให้เซ่อมึนงง จะตีย้ำแผล ที่สำคัญตำแหน่งเกล็ดต้องอยู่ใกล้เดือย แข้งลำหวาย เป็นแข้งที่คล้ายๆกับแข้งลำเทียน แต่แข้งลำหวายแข้งจะไม่ราบเรียบ ถ้าลูบสวนขึ้นจะติดมือ เป็นแข้งตีเจ็บมาตรฐานอีกแข้งหนึ่ง ยิ่งถ้ามีกากบาทหรือดอกจันที่หน้าเดือยจะเพิ่มฤทธิ์มากขึ้น เกล็ดสังวาลเพชร เกล็ดเดิมพันสูง ยอดเกล็ดไก่หัวใจแกร่ง รักเดิมพัน จากความเชื่อที่เล่าขานสืบต่อกันมา เชื่อกันว่าไก่ตัวใดที่มีเกล็ดลักษณะแบบนี้ จะเป็นไก่ที่มีน้ำอดน้ำทน รักในเงินเดิมพัน สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ยอมแพ้ และมีความหมานในเงินเดิมพัน หรือว่าต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ เกล็ดสามแถว เกล็ดสามแถวหรือเกล็ดพญาครุฑ เป็นเกล็ดที่เรียกว่าเป็นระเบียบทั้งสามแถว โดยไม่ขาดไม่ขัด ไก่ที่มีแข้งแบบนี้ได้เข้าสังเวียนทุกตัว จะเป็นไก่ที่ตีเจ็บ ตีมีลำหักลำโค่น ตีให้ไก่กลัว เกล็ดสามแถว แข้งปลอด แข้งที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งสองข้าง โดยไม่มีเกล็ดเหน็บเกล็ดแตกมาเรียงขัดรวมถึงนิ้วด้วย จะเป็นแข้งปัดตลอด พูดง่ายๆก็เหมือนฟันใบเลื่อย ไก่ที่มีแข้งเหมือนฟันใบเลื่อย จะเป็นไก่ที่เก่งได้นาน และตีเจ็บ ไก่เดือยดำข้าง อีกข้างขาว ถ้าเป็นภาคกลางถือว่าธรรมดา แต่ถ้าเป็นทางใต้เรียกว่าเดือยข้ามเล ไม่นิยมนำมาเล่น เกล็ดพิรอด เกล็ดพิรอดหรือบางคนอาจเรียกว่าเกล็ดแหวนพิรอดก็ได้ เกล็ดชนิดนี้จะพบได้กับไก่ที่มีแข้งกำไล ซึ่งตรงรอยต่อของกำไลจะมีเกล็ดพัดเล็กๆแทรกอยู่ เกล็ดชนิดนี้ยังพอพบเห็นได้ง่ายกว่าพวกเกล็ดงูจงอาง ไก่ที่มีเกล็ดประเภทนี้จะเป็นไก่ที่เอาตัวรอดได้เก่ง แก้ไขสถานการณ์ได้ดี เกล็ดพิรอด ไก่แข้งแตกหน้าเดือย อยู่ในเกล็ดพิเศษประเภทเดียวกันกับเกล็ดกากบาท ลักษณะเกล็ดจะแตกพาดกลาง ไม่แยกออกจากกัน ไก่ที่มีเกล็ดชนิดนี้จะใช้เดือยจัดแทงคู่ต่อสู้จนเย็บไม่ทัน ตีจนกระดานหัวแตก จับยอมในที่สุด และควรมีทั้งสองข้างในตำแหน่งเดียวกัน ถึงจะเป็นแตกหน้าเดือยที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไก่แข้งงู จะมีลักษณะเกล็ดที่บางๆ เหมือนกับเกล็ดของงู เกล็ดจะเรียงกันไปมาเหมือนกับเกล็ดที่มีสี่แถว และส่วนใหญ่ไก่ที่มีเกล็ดประเภทนี้จะไม่มีเดือยให้เห็น ไก่แข้งงูจะเป็นไก่ที่ตีไก่ได้เร็ว แข้งคม ตีโชว์ได้ดี แต่ไก่ประเภทนี้มักจะโดนเจ็บไม่ได้ ถอนใจหนีดื้อๆ จึงมักไม่พบเห็นไก่ที่มีแข้งแบบนี้ในสังเวียน ยิ่งถ้าเป็นแข้งงูแล้ว หูกวงด้วย จงหลีกหนีให้ไกล เกล็ดขี้แย เกล็ดขี้แยฟังแค่ชื่อก็ไม่อยากเลี้ยงแล้ว เกล็ดชนิดนี้โดยมากแล้วจะพบกับไก่ที่มีแข้งเปียก ผิวเกล็ดบางๆ โดยมากจะเป็นแข้งที่สองแถว สามแถวที่เรียกได้ลักษณะของเกล็ดแบบนี้คือ แถวหนึ่งเรียงเป็นระเบียบ แต่อีกแถวหนึ่งไม่เป็นระเบียบ เรียงกันมั่วสลับไปมา เปรียบได้ดังนางวันทองสองใจ ไก่ที่มีแข้งแบบนี้จะเป็นไก่ที่สู้ไก่ไม่เต็มตัว หรือไม่เต็มร้อย ตีคู่ต่อสู้ได้เป็นดี แต่โดนโต้เจ็บๆขึ้นมาบ้าง มักจะหนีเอาดื้อๆ ประเภทไปไม่ลามาไม่ไหว้ ไก่ที่มีแข้งแบบนี้ปล้ำเล่นสนุกสนานได้ ไม่ควรนำไปเล่นชน แข้งกำไลตรงเดือย จะมีลักษณะเป็นเกล็ดที่ขึ้นพาดอยู่หน้าเดือย ถ้ามีในตำแหน่งเดียวกันทั้งสองข้างที่หน้าเดือย จะเป็นไก่ที่ตีเจ็บ ตีหักตีชัก มีลำหักลำโค่น โป้งสองโป้ง ทำให้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้เลยครับ เกล็ดกำไลตรงเดือยหรือว่ากำไลหน้าเดือย ถ้ามีในตัวไก่ตัวใด จะเป็นไก่ที่สุดยอดมากกำไลหน้าเดือย